เป็นข่าวลือนะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในปีที่ ห้า นะครับ ของตัว PlayStation ห้า โดยประมาณนะ PlayStation หก ถ้าจะออกจริงๆเนี่ยนะอยู่ที่ประมาณ สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบแปด เนาะปีนี้มัน สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมก็อีกประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ ไม่อยากรอรู้ไหมว่าตอนนี้ราคาก็ดีนะ กดซื้อได้นะครับ IGN นะครับเขารายงานตัว PlayStation หก นะครับ จะมาพร้อมกันถึง สาม รุ่นเลยนะ พร้อมกันนะครับ โดยที่มีอันนึงในนั้นเป็นพกพาด้วยนะครับ อ้างอิงถึง YouTube นะครับ ที่ชื่อว่า Moore Law is Dead นะ ตัว PlayStation หก เนี่ยนะครับ ที่จะออกแบบเป็น handheld เนี่ยนะ จะสามารถ dockable นะครับว่า dockable ก็คือทำแบบในสไตล์ Nintendo Switch เลยนะครับ ก็คือเสียบก็สามารถต่อจอทีวีได้ใช่ไหมหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะเล่นแบบพกพา มีไฟเครื่องเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ แล้วความเจ๋งก็คือว่าตัวเครื่องพกพาของตัว PlayStation หก เนี่ยนะ จะสามารถเล่นเกมกลับไปได้นะครับ ทั้งตัว Play สี่ Play ห้า แล้วก็ Play หก นั่นหมายความว่ารองรับย้อนกลับไปแบบ backward compatible ทั้ง สาม generation เลย เขามีสเปคมาบอกด้วย ซึ่งอันนี้เราไม่มีความรู้นะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนพอบอกได้ไหมว่ามันแรงเท่ากับตัว Steam Deck แรงเท่ากับตัว อาร์ โอ จี Ally X นะครับ ที่กำลังจะออกนะ อาร์ โอ จี Xbox Ally X นะ หรือว่ามันแรงกว่าก็บอกกันมาด้วย อยากรู้ว่ามันทำได้ประมาณไหนเนอะสเปคที่เขาบอกเนี่ยก็คือเป็น สิบหก ซี ยู อาร์ ดี เอ็น เอ นะครับ แล้วก็ ห้า ไอ จี พี ยู นะครับ ที่ถูก overclock หรือว่า clock นะ ไปที่ หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แบบ handheld mode นะ จะสเปคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอาเสียบ dock นะ จะกลายเป็น หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ใน dock mode เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยนะ ตัว อาร์ โอ จี Ally X เนี่ยนะครับ ราคามันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทไทย พี เอส พี เครื่องใหม่หรือ พี เอส Vita อันใหม่เนี่ยนะ จะมีราคาถูกกว่า Xbox Ally X นะ ต่ำกว่า สามหมื่น อ่ะอ่ะประมาณนี้นะ เขาไม่ได้จะมาเฉพาะตัวที่เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาแบบนี้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ แต่ว่าเขาจะมาพร้อมกับตัวเครื่องแบบตั้งโต๊ะด้วยนะ คือเครื่องพกพาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ เป็นส่วนหนึ่งใน Ecology นะครับ เป็นส่วนหนึ่งในระบบนิเวศของตัว PlayStation เท่านั้นนะ PlayStation หก เนี่ยจะมาพร้อมกันกับอีก สอง รุ่นย่อยนะครับ ก็คือรุ่นที่เรียกว่า ps หก พี เอส ซิกซ์ เอส นะครับ ก็จริงๆมันก็คือเอาไว้ต่อสู้กับตัว Xbox Series S ที่ผ่านมานะ คือ Play หกเนี่ยก็จะมีประมาณนั้นนะ คือ Play หก รุ่นประหยัดใช้คำนี้แล้วกันเนอะ แน่นอนว่าสเปคไม่ได้แรงใช่ไหม เราก็ใช้ตัว Architecture นะครับ ใช้ตัวสเปคเนี่ยแถวๆ เอ เอ็ม ดี เอกสาร เอ เอ็ม ดี ที่ถูกปล่อยออกมาใหม่นะ ตัวก็ไม่รู้ว่ามันคือ เอ เอ็ม ดี ตัวไหนนะครับ เขาก็บอกว่าตัวเครื่อง หก เอส เนี่ยนะครับ PlayStation หก เอส เนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เหรียญนะ ก็น่าจะราคาแถวตัวดิจิตอลบ้านเราเนี่ยก็ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นห้าพัน แถวนี้แล้วกันเนอะ แล้วก็ตัวราคา handheld เนี่ยนะ ตัวซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ชื่อนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาตัวใหม่เนี่ยนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เหรียญ ก็ประมาณแถวๆนี้แหละ หมื่นแปดพัน สองหมื่น ถ้าเทียบกับราคาไทยเนอะ แล้วก็ตัว PlayStation หก นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเก้า เหรียญถึง เจ็ดร้อย เหรียญนะก็ถ้าเราดูอย่างเงี้ยก็น่าจะแถวแถว PlayStation ห้า Pro หรือถูกกว่านั้นนะ PlayStation ห้า Pro เนี่ยก็ประมาณ สามหมื่น ถูกไหมอ่าโดยตีเลขกลมๆนะก็ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น แถวๆนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะในวิดีโอของ IGN เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้ามันเป็นความจริงนะแล้วมันเกิดขึ้นจริงเนี่ยตัวตัวเครื่องนะครับของตัว PlayStation หก ที่เป็น Handheld ตัวนี้นะเราจะไม่รู้ชื่อเนี่ยจะเป็นคู่แข่งที่สำคัญนะของตัว Switch สอง นะครับถูกวางราคามาเพื่อชนกันเลยนะตัว Switch สอง ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมตัวนี้ออกมาเท่ากันนะครับแต่ว่าถ้าถึงตอนนั้นจริงก็ผ่านไปอีกประมาณสามปีนะที่เมืองไทยเนี่ยก็ตัว Switch สองหมายว่าอยู่สัก หมื่นห้า หมื่นสี่พัน แถวนี้นะในขณะที่ตัวเนี้ยก็อาจจะอยู่ใกล้เคียงกันนะอาจจะอาจจะแพงกันนิดนึงตอนออกมาใหม่ๆนะครับแต่ว่าต่างกัน สองพัน อะไรอย่างเงี้ยลุงมาคิดว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอยู่นะทั้งสามเครื่องเนี่ยนะสามรุ่นเลยนะครับทั้งรุ่นตัว ps6 ธรรมดาเนาะตัว ps6 แบบพกพาแล้วก็ตัว ps6 รุ่นประหยัดตัว S เนี่ยนะครับจะออก Fall นะถ้า Fall สองพันยี่สิบเจ็ดลุงมาไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูนะเขาก็บอกว่ามันก็คือแถวแถวปลายปีนั่นแหละนะ September นะเริ่มต้นที่ September นะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดถึง December นะก็แถวๆช่วงปลายปีนะอาจจะสามเดือนหลังอะไรแถวนี้นะครับซึ่งก็เป็นไปได้คือมันก็คือปลายปีสองพันยี่สิบเจ็ดต้นปีสองพันยี่สิบแปดแถวนั้นนะก็ปีนี้ปีสองพันยี่สิบห้าไหมก็สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ดอีกประมาณสองปีครึ่งโดยประมาณนะแล้วก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตัว PlayStation ห้า ก็ออกมาเจ็ดปีซึ่งก็เป็นไปได้เนาะก็ปกติคอนโซลก็จะออกแถวๆนี้นะครับคือไม่ว่ายังไงเครื่องคอนโซลใหม่รู้ไหมว่าออกสองพันยี่สิบเจ็ดหรือว่าอย่างช้าที่สุดเนี่ยก็คือสองพันยี่สิบแปดปลายปีนะก็ประมาณสองปีครึ่งถึงสามปีครึ่งโดยประมาณนะครับแต่ว่าต้องไม่ลืมว่าเราอยู่ในช่วงโควิดมาก่อนด้วยนะก็ทำให้ช่วงนั้นนะมีแกปหายไปอันนึงเนอะแล้วก็ต้องไม่ลืมว่าจริงๆถ้าเราดูยอดขายลงมาจำได้ว่า Play ห้า ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่าล้านนะก็ ไม่แน่ใจว่า Sony พอใจ ขนาดไหนกับยอดขายของตัว PlayStation ห้า ตัวนี้นะครับซึ่งดูตอนแรกเหมือนมันน่าจะแรงกว่านี้หรือเปล่าเนาะแต่ก็อย่างที่บอกมันเพิ่งห้าปีนี้ก็ต้องดูทั้ง Generation ในในข่าวของ IGN Daily Fix เนี่ยเขาก็พูดว่า Sony เองเนี่ยก็มีข่าวนะครับที่แบบว่าถ้าเกิดสมมติเครื่องออกมาแล้วไม่ค่อยปังปุริเยภาษาลุงนะก็อาจจะมีการเทได้นะครับเช่น พี เอส Vita เนี่ยก็มีช่วงของการ support เวลาสั้นๆนะหรือแม้แต่ตัว พี เอส วี อาร์ นะครับที่พยายาม push เนาะแต่ก็ในที่สุดแล้วเหมือนกับเกมอะไรก็ไม่ได้ออกมาเยอะมากนะครับเพราะนั้นการที่ Sony จะออกเครื่องพร้อมกันเอ่อสามอันเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่ามีความเป็นไปได้มากแค่ไหนนะทั้งตัวเอ่อเครื่องตัวใหญ่เลยนะถ้าพูดอย่างนี้นะ ps6 ถ้าดูราคาจริงๆถูกวางไว้น่าจะกลายเป็นคล้ายๆกับตัว ps ห้า Pro หรือเปล่านะแล้วก็ตัวประหยัดนะครับอยู่ที่ประมาณ ps ห้า แบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้พกพาด้วยนะครับแล้วก็เล่นแบบ dock ได้ด้วยนะ ก็ออกมาพร้อมกันนะแล้วถ้าอย่างนั้นจะสร้างความสับสนนะครับให้กับ คนซื้อหรือเปล่านะ ตัวแพงนะกับตัวประหยัดก่อนนะ อันนี้คือ P- ps6 ปกตินะ แล้วก็ ps6 S สมมุตินะ แล้วก็อีกสักหลังจากนั้นสักปีหนึ่งนะ ถึงจะเปิดตัวเอ่อ ps6 ที่มันเป็นแบบพกพาเนี่ยนะครับ เพื่อเอามา support นะ ใครอยากเล่นแบบไหนก็ได้ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเนอะท่านผู้ชมคิดยังไงนะ คิดว่าจะออกมาทั้ง สาม รุ่นพร้อมกันไหมนะ หรือว่าออกมาแค่ทีละตัวนะ หรือกลับกันนะ ออกตัว ps6 แบบพกพามาก่อนนะครับ แล้วค่อยออกตัว ps6 แบบรุ่นประหยัด แล้วก็รุ่นตัวบนมานะ หรืออันเนี้ยเป็นข่าวไม่จริงนะครับ เป็นแค่ข่าวลือเฉยๆนะ ของช่อง Moore Law is Dead นะครับ ก็ไม่มีหรอกเครื่องเอ่อพกพานะครับ แต่รู้ไหมว่ามีความเป็นไปได้เนาะ เพราะว่าเอ่อยังไงโซนี่เขาก็ต้องอยากได้ส่วนแบ่งการตลาดของตัวเครื่องพกพาของ Nintendo นะ ซึ่งดูเหมือนมันจะตอบสนองยุคสมัยนะ ยุคสมัยที่เดี๋ยวนี้ใครๆก็อยากจะเล่นเครื่องพกพากันด้วย แล้วก็เล่นตัวจอใหญ่ด้วยนะครับ มันเป็น Hybrid Lifestyle เนาะ แต่ว่าเอ่อโซนี่ก็เจ็บมาเยอะนะครับ กับเครื่องพกพา มีทั้งช่วงที่รุ่งโรจน์สุดๆ แล้วก็ช่วงที่เหมือนกับว่า โอ้โห แบบแป๊กไปเลยก็มีเหมือนกัน ก็อันนี้ก็น่าสนใจ คิดยังไงก็แบ่งปันกันมาได้นะครับลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอกันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับ